สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้จะพามาดูวิธีการหาขั้วของดอกลำโพง บางท่านไปเปลี่ยนวอยมาอย่างเงี้ยก็ต้องเช็ค แต่ส่วนใหญ่เราจะเช็ค ใส่ เช็คข้างนอกแล้วก็พอใส่ตู้เราจะเช็คอีกรอบนึง อันนี้แต่จะสาธิตให้ดูเป็นข้างนอกง่ายๆนะครับ วิธีเช็คแบบบ้านๆเครื่องมือเบื้องต้น สายไฟนะครับ1เส้น ถ่านไฟฉายนี่แหละครับ 1.5 โวลต์ก็ได้นี่ครับถ่านรีโมทถ่านเงี้ยถ่าน 3A 2A อย่างเงี้ย ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาดูกันเลย อันดับแรกนะเสียบสายอันนี้ผมจะทำเครื่องหมาย ที่มันตรงกันจะได้ดูง่ายอันดับแรกใส่ จะให้เป็นขั้วบวกนะครับ ใส่เข้าไป อันนี้อีกอันนึงใส่ ขั้วลบ เสร็จแล้ววางดอกลงที่นี้ วิธีเช็คนะครับ อันนี้เป็นขั้วบวกก็มาใส่ด้านบวกของถ่านไฟ อันนี้เป็นด้านลบใส่ด้านลบอันด้านบวกก็ใส่บวกนะครับ คือสังเกตตรงหน้าดอกลำโพง ถ้าผ้าลำโพงขยับออกมา ถ้าเราเขี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย อาจจะมองไม่ออกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ อธิบายเป็นคำพูด ถ้าลำโพงขยับออกมานะครับหมายถึงว่าบวกของถ่านกับบวกของ ขั้วลำโพง ผ้าลำโพงเด้งออกมา อันนี้คือถูกเฟสนะ มันไม่กลับขั้วนะครับ แต่ถ้าเรา เอาขั้วบวก กลับด้านดูนะครับ ลองกลับด้านดูไปใส่ลบของถ่าน เอาลบ มันใส่บวก เนี่ยมันจะต้องขยับเข้าไปนะครับ ถ้าลำโพงขยับเข้าไป อันนี้คือกลับขั้วนะ วิธีการเอาไปใช้งานก็คือบวกก็ต้องเป็นบวก ผ้าจะต้องขยับออกมานะทุก ตู้ทุกใบจะต้องให้มันเป็นลักษณะเดียวกัน ถ้าเกิดมันกลับเฟส หรือกลับขั้วกันอย่างเงี้ย มันจะดันกันเสียงมันจะไม่ดังลำโพงจะไม่ดัง ตู้มันจะดันกันนะครับ เวลาใช้เอาไปต่อใช้งาน ถ้าเราประกอบดอกเสร็จก็เช็คทวนอีกรอบหนึ่งก่อนจะปิด ผ้าปิดตะแกรงหน้าลำโพง ก็คืออย่างเงี้ยทำขั้วสเปคคอนเสียบหลังตู้ อันนี้ยังไม่ต้องปิดหน้ากาก ก็เขี่ยดูสังเกตดูว่า ดอกลำโพง ถ้าต่อตรงขั้วแบบนี้ขั้วบวกของดอกลำโพง เอามาใส่ขั้วบวกของถ่าน ลำโพงจะต้องขยับออกมาคือถูกเฟสถูกขั้วนะ วิธีการบ้านๆง่ายๆ เช็คว่ามันกลับเฟสไหม ตู้ทุกใบก็ต้องให้มันเหมือนกันนะครับ เวลาไปใช้งาน มันอาจจะผิดตรงขั้วสเปคคอนก็เป็นได้ในการให้สังเกตดีๆหากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปต่อไปออกมาให้ดูสวัสดีครับ